ก็ปีนี้จริงๆ plan plan มาได้สองปีแล้วค่ะที่แบบ plan จะสร้างปู่กับย่าเก้า เก้าองค์แต่ว่าตอนนี้สร้างได้สามก็เรื่อยๆ <laughs> ก็คิดว่าอยากทำปีนี้ให้มันเสร็จการที่เราสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนกราบไหว้เนี่ยแบบเป็นเป็นอานิสงส์บุญใหญ่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอแค่ให้ให้มีเงินสร้างให้เสร็จเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วอยากทำให้เสร็จใช่ค่ะพญาวาสุกีนคราชค่ะเป็นเอ่อองค์ปู่ของพี่พี่บ๊วยสร้างใช่อันนี้ก็ไม่ไม่เคยได้ยินเหมือนกันแต่ว่าคือวันนี้ได้มาร่วมงานแล้วก็สอบถามพี่บ๊วยไปแล้วว่าเป็นพญานาคที่เอ่อติดตัวของพระศิวะอืมใช่เป็นพญานาคของแบบอ่าทางอินเดียด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วตัวเราเองเราก็มีความเชื่อเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็รำถวายไปหลายรอบอยู่
ใช่ค่ะก็เป็นสายพญานาคอยู่แล้วแล้วเวลาที่แบบเอ่อผู้ใหญ่จัดงานเกี่ยวกับสายมูอย่างเงี้ยก็จะนึกถึงเรา
อ่า
อืม
ซึ่งส่วนตัวแล้วธัญญาเราตั้งแต่เรามูมาเนาะมันส่งผลอะไรกับชีวิต
ก็ส่งผลอะไรกับชีวิตคือก็เปลี่ยนไปในหลายๆด้านค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราศรัทธาแล้วเราได้เราก็เลยแบบศรัทธาต่อไปเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เรียกว่าคือยิ่งไหว้ยิ่งดีไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็บวกกับตัวเราด้วยค่ะเหมือนเหมือนแบบสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำบุญเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีที่พึ่งทางใจด้วยแล้วก็ทำงานด้วยมันก็บวกกันหลายๆอย่าง
อืม
ค่ะ
คือเรียกว่าวิทยาศาสตร์กับความเชื่อผสมกัน
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนตัวเรามีแบบคาถาหรือมีอะไรเป็นพิเศษไหมที่เวลาแบบนึกถึงท่านเราต้องรำลึก
อ่าจริงๆก็จะมีบทสวดของพญานาคทั่วไปเลยค่ะแล้วก็มีบทสวดพระพุทธเจ้าแล้วก็แบบบทบูชาพระรัตนตรัยแบบทั่วไปเลยค่ะแล้วก็มีเอ่อคาถาเงินล้านนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็แล้วสวดเยอะมากค่ะแต่ละวันใช่
วัน วันหนึ่งสวดกี่บท
วันหนึ่งอย่างต่ำๆเลยก็ต้องมีสิบถึงสิบห้านาทีอันนี้คือใช่ค่ะที่ที่ต้องต้องทำทุกวันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันวันไหนที่แบบว่างหน่อยก็แบบเป็นชั่วโมงก็มีใช
อืม่ ซึ่งเวลาสวดแล้วเราได้อะไรธัญญาถ้าแบบโดยเอาเอาเอาแบบ
เอาแบบ พื้นๆเลยก็ได้สมาธิค่ะ <chuckles> ได้สมาธิได้ได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับบทสวดในในระยะเวลานั้นใช่
ซึ่งมันก็ทำให้เราแบบมีสติ
ค่ะ
อ่าโดยปกติปฏิบัติธรรมอะไร
อืม เอ่อเนี่ยค่ะสวดมนต์เป็นหลักเลยใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้เริ่มทำมานาน
เริ่มทำมานานนานแล้วค่ะแต่ว่ามีช่วงหายนะมีช่วงหายแล้วก็รู้สึกไม่ดี <chuckles> เรารู้สึกแบบเหมือนเรารู้อาจจะรู้สึกไปเองอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรากลับมาสวดแล้วก็จะสบายใจ
เวลาที่เราแบบนึกถึงแบบอะไรที่เป็น ของสูงหมายถึงอะไรที่เป็นพระและพลังงานดี
ใช่ค่ะ ก็ได้พลังงานดี ๆ แล้วก็ได้กำลังใจในการทำงาน
อ่าทุกวันนี้ก็คือทุกวันเลย
อืม ใช่ค่ะ
ประมาณระยะเวลาแค่ไหนแล้วประมาณระบุได้ไหมกี่ปีอะไร
เอ่อ โอ้โฮ ถ้า อืม เริ่มมูมาหนัก ๆ ประมาณ สองสาม ปีค่ะ ค่ะ
ก็สวดมนต์มาตลอดด้วย
ใช่ค่ะ
การ
อ่า ด้วย แล้วก็ทำบุญด้วย แล้วก็ปีนี้จริง ๆ แพลน แพลน มาได้ สอง ปีแล้วค่ะ ที่แบบ แพลน จะสร้างปู่กับย่า เก้า เก้า องค์ แต่ว่าตอนเนี้ยสร้างได้ สาม ก็เรื่อย ๆ ก็คิดว่าอยากทำปีนี้ให้มันเสร็จ
ปีนี้ให้ครบเก้า
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาสามนี่ที่ไหนบ้าง
เอ่อ อื้อฮือ ที่บุรีรัมย์ แล้วก็ที่ที่ สอง น่าจะเป็นวัด วัดหนองทองสุโขทัย ที่ที่ สาม เดี๋ยวนะ หนูจำไม่ได้อะ เออ จังหวัดอะไรไม่รู้ ค่ะ จังหวัด สามที่ช
ไม่เป็นไรแต่ว่าสร้างสร้างไปแล้วสาม
ใช่ค่ะ
เหลืออีกหก
ใช่ค่ะ อีก หก
แล้วซึ่งกะว่าจะทำให้เสร็จ
ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่วัด บางวัดเราก็แบบ เอ่อ ทำหลักแสนก็มี หลัก หลักหมื่นปลาย ๆ หมื่นต้น ๆ ก็มีค่ะ แล้ว แล้วแต่วัดว่าแบบเราอยากได้ประมาณไหน แต่สร้างในวัดที่แบบส่วนใหญ่เป็นวัดป่า วัดที่แบบไม่มี ใช่
แต่เราก็เป็นเจ้าภาพ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าภาพร่วมทำ
ใช่ค่ะ แล้วก็แฟนคลับเราร่วมด้วย อืม
ซึ่งอันนี้คือเราตั้งตั้งใจจะทำอยู่แล้วเพื่อเพื่อที่จะอะไร
ใช่ เหมือนเรารู้สึกว่าเรา เราอยากสร้างให้คนกราบไหว้ การที่เราสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนกราบไหว้เนี่ยแบบเป็น เป็นอานิสงส์บุญใหญ่ในทุกครั้งที่คนมากราบไหว้เนี่ย เราก็จะได้กุศลด้วย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นความเชื่อ
มีความเชื่อเนาะแล้วเรามีขออะไรไว้ไหมไม่ถ้าสร้างพ่อปู่ครบเก้าองค์
ใช่ จริง ๆ ขอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอแค่ให้ ให้มีเงินสร้างให้เสร็จ ใช่ เพราะว่าตั้งใจไว้แล้วอยากทำให้เสร็จ